พูดก็พูดเถอะนะ
ทำไมอ่ะ
เขาขี้เหนียวขนาดนั้นจะมาให้แกตั้งเก้าเดือนสิบเดือนไม่มีทางหรอก
อ๋อเหรอ
โอ้โหนี่พูด แต่เฮ้ย สวัสดีครับพี่นุ้ย
เอากองไว้นั่นแหละจับกลุ่มนินทาว่าร้ายคนนั้นคนนี้เขาเฮ้ย
ใครนินทาใครครับผู้จัดการไม่มีนะครับ
ไม่มี ไม่มีได้ไงเดินเข้ามาตั้งนานแล้วได้ยินอยู่ทำตัวเป็นไอ้พวกหืมไม่อยากจะด่าจะว่านะมึงอีกคนนะไอ้เหน่งนะโถไอ้เห็บหมา
เอ้ย
ไอ้ไอ้เชื้อราบนฝาชักโครก
โอ้โห
ไอ้สังคังข้างขา
อ๋อ
ไอ้หน้าหนังเอวี ผมว่าด่าให้เสียคนเลยพวกมึงเนี่ยนี่ถามจริงๆอะพี่เบิร์ดตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ในเปมีคนเคยอุ้มมึงไหมฮะ หน้ามึงเนี่ยอยู่ในเปนี่คงเหมือนงูแผ่แม่แบ้อยู่เนี่ยนะ
แม่เบี้ย
ไปไปทำงานทำการการปีนี้นะเอาไปคนละสิบสองเดือน
อุ้ยโบนัส
โบนัสปฏิทินปฏิทิน
ปะ โหแจกจังเลยอ่ะ
แจกไม่อั้นเต็มที่เต็มที่เอาใครอยากได้อะไรอ่ะ
ผมอยากได้ลูกชายผู้จัดการเป็นเมียครับ นะผมบอกแล้วผู้จัดการก็ต้องโกรธผมพูดแล้ว
โกรธที่ไหนมึงเห็นกูยิ้มไหม กูมีความสุข
เออ
มีความสุขมาก
ครับผม หาที่ไหนได้ก็แจกปฏิทินกันอ่ะ
ปฏิทิน คิดได้ไงอ่ะ
หยอกเล่นเฮ้ยเพื่อนกันโหยมาไงวะ
ฮะ
ผู้จัดการเพื่อนผมมามาไหว้เพื่อนผมหน่อย
เออสวัสดีครับเอ้ยเพื่อนแกต้องไหว้ฉันดิ
เออมารับไหว้เพื่อนผมหน่อย
เออ
สวัสดีครับ
เอาโอ้โหแขนไปไหนข้างเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนฮะคือแขนพอดีผมได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งไปให้
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไปเถอะ เขาไม่รู้ผู้จัดการอารมณ์ดี
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวทางนี้
สวัสดีครับ
เอาตาบอดเหรอ
ครับผม
เสียใจด้วย
ครับผม
ตานี้บอดไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าแก้ตัวใหม่
ไม่ใช่ไพ่ไปเถอะ
นี่ตาบอดจะจูงเขาไปไหนล่ะ
ผมใจร้อนครับ
โอ้
ว่าจะให้มาของานผู้จัดการทำที่นี่
โอ้ยจะมาทำอะไรได้นะก็ตาบอดนี่แขนด้วน
เอ้าไอ้ตาบอดนี่ก็เอาไว้ให้ลองรถลูกค้าไง
ได้ครับ
พอเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จให้มันลองรถมันขับรถเก่ง
ได้ครับ
เหรอ
อ่า
และแขนด้วนดีเอามาทำอะไร
ผมผมโบกรถให้ก็ได้ฮะลานจอดรถ
โบกไงรถมาแล้วโบกไง
อ่านี่ฮะ ได้นะฮะ
มึงน่าจะเอานี่เบรกแล้วก็โบกกันนี่ อะไรเนี่ย
ไม่ได้ฮะ
ช่วยกันหน่อยเถอะครับ
รถเข้าซ้าย
มันอยาก
เดี๋ยวพี่ถอยได้ไม่ได้
มันอยากทำงาน